ด้านบนเวทีนะครับ
ยินดีมากๆครับ
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญครับผม
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพเลยฮะ
ครับขออนุญาตตรงนี้สักแป๊บนะครับขอเวลาสักครู่นะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับกับศิลปินที่ท่านรักคนนี้ครับ
ครับผม
อะไรครับ เรียกพี่ใหญ่ อะไรนะฮะ เรียก เรียกท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกเมื่อสักครู่นี้ด้วย อ่ะพูดเลยครับพี่
คุณสะอาดคุณบุญล้ำคำยิ่งยงค่ะ ขอเชิญขึ้นบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญคุณสะอาดคุณบุญล้ำนะครับคำยิ่งยงนะครับขึ้นสู่ด้านบนเวที
ครับ
เรียนเชิญครับปรบมือกดดันท่านด้วยครับผม
สวัสดีครับอ๋อนี่เขายืนปรบมืออยู่ข้างๆเลยเมื่อกี้สวัสดีครับ
ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาฟังเพลงกันต่อ เดี๋ยวมีอีกครับมีอีกเอาเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญฮะ สวัสดีครับ
เอาเรียนเชิญนะครับมีอีกไหมฮะมีไหมครับเราจะได้ถ่ายรูปด้วยกันครั้งเดียวเลยนะครับ เรียนเชิญครับร้าน ข้าวหลามครับร้านข้าวหลาม ไม่ต้องนะไม่เกี่ยวนะ เอาเรียนเชิญครับท่านเจ้าภาพ
เรียนเชิญท่านครับ
คุณสะอาดนะครับ
ครับผม ครับ
ใครเห็นคุณสะอาดช่วยสะกิดคุณสะอาดขึ้นมายืนสะอาดบนเวที
ครับ ครับผม
อันทรงเกียรติตรงนี้นิดหนึ่งครับผม เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้วย ครับวันนี้อ่ะ ว่าไงครับคุณและท่าน
รออยู่ฮะรอท่านเจ้าภาพขึ้นมา
ครับผมเรียนเชิญครับ
หรือใครจะสมัครเป็นเจ้าภาพเพิ่มไหมฮะ
เดี๋ยวก็มีครับ เดี๋ยวก็มีคุณร้องดีขนาดนี้เดี๋ยวก็มีเจ้าภาพเพิ่ม
โอ้ยเยี่ยม
ครับ
ครบไหมฮะขาดใครอีกไหมครับ
ยังขาดใครไหมครับ พี่ครับใครนะครับ สาวไทยยวนสาวไทยยวนอ่ะเอาเรียนเชิญครับจะได้มีความสวยงามตะการตาด้านหน้าเวทีนะครับเพราะว่าได้กลุ่มนี้นะครับที่มารำโชว์ครับทำให้ฝนฟ้าไม่ตก
อาสาวไทยยวนนะจ้าจ้า ใช่
บ้านใครอยากจะแล้งนะครับเรียนเชิญชุดนี้ได้ทั้งชุดเลยนะครับผม โอ้ย
ยืนข้างๆดีกว่า
พี่อย่านั่งเลยครับอย่านั่งเลยครับมัน
ครับ
น้องจะดูไม่ดีนะครับ อ่าเรียนเชิญสวัสดีท่านเจ้าภาพครับท่านเจ้าภาพมาแล้ว
มาเลยฮะ
ท่านเจ้าภาพอยู่ทางซ้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอ่า ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทุกท่านส่งเสียงได้นะครับไม่เป็นไรครับถ่ายเราถ่ายรูปไม่เป็นไรครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณท่าน
ปรบมือให้กับท่านเจ้าภาพที่น่ารักแล้วก็พี่ๆนะครับ
ขอบคุณครับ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 ครับ ครับอ่ะจับให้เต็มที่เลยฮะ
<laughs> จับได้กอดได้ใช่ไหมครับ
กอดได้ครับอ่า
บีบได้ไหมฮะ
ฮะ
บีบได้ไหม
อย่าถึงขั้นบีบเลยฮะเดี๋ยวหายใจไม่ออก
บีบมือนะครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ โอเคนะ
อ๋อ โอเคจ้า
สาวไทยยวน
อืม
ใช่ย่อยนะ
คือคืออะไรเนี่ยใช่ย่อยนี่คือแบบเขาสวยหรือว่าอะไร
ฮะ สวยสิสวย
อ๋อ
แรงดี
สวยใช่ย่อย
วิ่งขึ้นเวทีคนแรกเลยโผล่มากอดเราเราก็ใจหวั่นเลย
อ่าฮะ ได้ เออ ทีทีพวกเนี้ยมากอดครั้งแรกก็ใจหวั่นนี่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เห็นหวั่นใจอะไรบ้างเลย
ฮะ เขาอยู่ในใจเราเสมออยู่แล้ว
เออ
นี่ ต้องไปทางนั้นต้องไปทางนั้น
จ้า
เพราะงั้นเรามาร้องเพลงกันดีกว่า
ครับผม
นะฮะ กับเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งอยากตามไปบ้าง
เห็นสาวไทยยวนแล้วอยากจะตามไปบ้าง
อยากตามไปบ้าง อยากรู้ว่าที่บ้านแรงไหม แดดอ่อนๆตอนเย็นๆฉันก็มาเดินเล่น ดูคนตลาด แม่ยี่สายขายหอยแครงหน้าแดงขายข้าวต้มมัด เสื้อผ้าแบรนด์แม่กระดิน หากินมีสารพัดเจ็ดสาวผมตัดช้อนตาส่งยิ้มหัวใจครุ่นคลี สลึมสลือ แก้มแดงอุ้มแตงเต็มมือ หุ่นระหงสวยทรง ลูกสาวใครหรือสวยหน้าตาหวาน ไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันมือกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอแขวน นะเมตตาโมกรุณาพุทธราณีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ให้เป่าอยู่คนเดียวอะ ช่วยดลจิต การดา ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนตรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามีสองคน เจอคนงามสามพันตำบล ก็ไม่งามครึ่งต้องงามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านขอบคุณครับ อกตื่นตื่นยืนใจลอยฉันละเมอกุมสร้อย ห้อยคอแขวนคอคุณแท้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ช่วยดลจิต การ ให้มารักลูกแน่นแฟนอยากมีแฟนสวยมาเคียงกายถ้าไป ทำบุญสายสายคงไม่อายพระเนตรท่านมองแต่งงานแล้วต้องสามที่สองคน เจอคนงามสามพันตำบล ก็ไม่งามครึ่งก็งามหน้ามนงามจนรถยนต์แทบจะชนเรือบิน สวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้านสวยอย่างนี้ต้องตามไปบ้าน อะไรคะเนี่ย กล้วยหอม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกล้วยหอมด้วยนะฮะ
ครับ
อ่าวันนี้ร้องไม่วน
อ่า
อ่า
พอดีเบรกเมื่อกี้พอดี
พอดีพอดีเลย
ครับผมเมื่อกี้นี้อยากตามไปบ้านเห็นสาวๆราชบุรีและใจไม่ใจหวั่นไหว
ใช่โดยเฉพาะเมื่อกี้คนที่ขึ้นมาโผล่ก่อนเราชุดไทย ไวกว่าพวกเขา
คนคนคนไหนครับที่ขึ้นมาก่อนไรอัน อย่าแต่งตัวอย่างนี้ดึกๆแล้วเดินตามข้างถนนนะครับผม นะครับผมกลับบ้านให้ไวจ้ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดเจอกันครั้งหน้าแต่งตัวอะไรก็ได้ไรอันจำคุณได้แล้ว
แต่ อืม
ยิ้มสวยนะเนี่ย
แต่วันนี้แต่งตัวอย่างนี้เดินกลับบ้านยังไงก็ปลอดภัย
ทำไมล่ะ
ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนไม่มีใครกล้ายุ่งแน่นอน
อย่าว่าแต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเลยเพื่อนๆเขาจะกลับด้วยกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ แต่ก็ยิ้มสวยนะ
แต่เขายิ้มสวย
พี่ลองยิ้มสิครับยิ้มสิครับ
ยิ้มที่ยิ้มยิ้ม ไม่น่าเขินแล้วนะ คนนั้นเขาจะให้ของแล้วฮะขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ให้ของนะฮะเป็นของลับนะฮะ
ของเฮ้ย
อะของขวัญ
คุณ คำว่าของลับคุณไม่ควรใช้แบบนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นอะไรครับผม
กล้วยอีกแล้วครับ
เป็นกล้วยอีกแล้ว
เป็นกล้วยอีกแล้วครับโอ้โห
อันนี้ก็มีเพลงนะมีเพลงนะ
มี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 
กล้วยดำเนิน
ยังขอต่ออีกหน่อยนะ
เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
ขึ้นต่ำไปป่ะ
กล้วยหวีนี้ โอ้โห
พี่ขอ กินเธอคนเดียวไม่ลืม
ดูดิ
จากป้าสุนีนะกล้วยจากป้าสุนีขอบคุณครับ
ไหนครับป้าสนีไหนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ มาอุ้ยแดนเซอร์หนูยืนเขียวแล้ว
ชุดเขา
อ๋อ
ชุดเขาเขียว
นึกว่าเนื้อเอามาตากน้ำแล้วเขียว
คุณเนี่ยร้ายกาจนะผมบอกให้
มามา มาครับกับกระแสเข้ามาสิครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะฮะ เอาถ่ายรูปไปจ้ะถ่ายถ่าย ขอบคุณครับจ้าจ้ะ ให้เยอะเข้ามากระแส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 เข้ามาขยับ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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา หากว่าคุณรักปักดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติให้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะได้รักษาต้องก้าวไว้ การทนหาถ้าจะให้ไหวค่อยค่อยทุกนานวัน หากว่าชอบ ยุงเข้าคอนิดนึง จะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามา กระแสกระแสเข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิต้องขอประทานอภัยแทนยุงตัวเมื่อกี้ด้วย ขมคอมากขอบอก มาก่อนหน้าลุนหุ่นกระเจงแซวเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้ไหมชอบตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาผ่านตั้งว่าสองว่าโทยังตาสั่นเกิดมาเป็นชายทำไม่อายกันอีกกี่วันจะได้จองไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา มาต่อกันเลยฮะ มีน้ำให้ดื่มไหม
สนุกกันได้นะครับผม
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอ เข้าใจฉันเลย ก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นจะตื่นเต้นและเห็นแต่ เธอ ทำสีลูกเธอถึงเธอยังเธอมีโพสน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอร่วมใจคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนร้องร้องผ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณครับ มาแต่บ่ายโมงรอรีบมามาก จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยแต่ตั้งตาก็เฮ และหุ่นทรงก็เฮ ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉย ทำทีดูเธอถึงเมื่อยังเคยที่คอยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ใจเธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจานตะโกนต้องร้องผ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบพระคุณนะ